วิธีทำ quest ลับ patch ใหม่ 4.1 ได้ทั้งความสำเร็จ ได้ทั้งรถแมวน้ำอุ๋งอุ๋งใครอยากรู้วิธีทำคลิปนี้มีคำตอบครับ
ฝากเข้าไปโหวตให้พี่โจโดยเข้าไปที่หัวข้อกิจกรรม มองหางานฉลองอินฟลูเอนเซอร์เลือกทางด้านซ้ายเพื่อรับคูปอง จากนั้นหาหน้าพี่โจแล้วกดโหวตคูปองจะสามารถเก็บใหม่ได้ทุกวัน อย่าลืมมาโหวตพี่โจกันนะครับ
ขั้นแรกเพื่อนๆจะต้องมีกุญแจดอกนี้ก่อนนะครับ ซึ่งกุญแจดอกนี้จะสามารถหาได้จากการที่เพื่อนๆไปพูดคุยกับ NPC เหล่าบรรดาสัตว์ที่เป็นเพื่อนกับเจ้าแพนกวินก่อนนะครับ ซึ่งตัวไหนถ้าหาไม่เจอในช่องพี่โจมีคลิปให้อยู่นะครับ หลังจากที่ได้รับมาแล้วให้เราเข้าแมตช์อีแลงเกลแบบจัดอันดับจะต้องเป็นแบบ 4 คนเท่านั้นนะครับ เมื่อเปิดแผนที่เพื่อนๆจะเห็นตู้จดหมายแบบนี้ ให้เรารีบกระโดดแล้วไปหาตู้จดหมายเลยครับ หลังจากที่เราเข้าไปคุยกับตู้จดหมาย เราจะได้จดหมายคำเชิญปาร์ตี้ ซึ่งจดหมายนี้จะสำคัญมาก เมื่อเราได้รับมาแล้ว ในแผนที่มันจะปรากฏตำแหน่งของผู้เล่นที่ถือคำเชิญปาร์ตี้นี้อยู่นะครับทำให้ศัตรูที่อยู่ในแมตช์เดียวกันมองเห็นและสามารถมาตามล่าเราได้จากนั้นให้เราเปิดแผนที่และมองหาตู้จดหมายแบบนี้
ตัวกูแดงแล้ว ได้มาแล้วครับเป็นไง
เมื่อเจอแล้วให้เรานำคำเชิญปาร์ตี้ไปส่งที่ตู้จดหมาย หลังจากที่เอาคำเชิญปาร์ตี้ไปส่ง มันจะมีเวลา cooldown อยู่ 2 นาที และในระหว่างที่รอนั้นเพื่อนๆจะต้องต้อนรับการมาเยือนของแขกที่ไม่ได้รับเชิญอย่างมากมาย หลังจากที่เวลาครบกำหนด 2 นาที ให้เพื่อนๆเข้าไปคุยกับตู้จดหมายอีกครั้ง และสัญลักษณ์ quest จะเปลี่ยนแปลงไป มันจะบอกว่าให้เราอยู่รอดและคว้าชัยชนะ นั่นก็คือการกินไก่นั่นเอง หลังจากที่เราเอาชนะและกินไก่ได้ มันจะเปิดเผยท่าจบแบบใหม่ ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันละครับ และที่สำคัญที่สุดเพื่อนๆจะปลดล็อกการรับ skin ของรถเลื่อน จากที่เป็นแพนกวินจะกลายเป็นเจ้า skin แมวน้ำอุ๋งอุ๋งและปลดล็อกความสำเร็จ quest ปาร์ตี้หิมะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วละครับ อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่จะไปทำ quest ปาร์ตี้หิมะกันนะครับ